สวัสดีครับเด็กๆ ในคลิปนี้เรามาเอาใจสาวกของ สาวๆนะครับ จะพูดว่าสาวๆก็ไม่น่าจะได้เพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็นเด็กๆเนาะ เด็กๆครับที่ชอบตุ๊กตาผมยาวๆเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับเป็นตุ๊กตาที่สามารถนำมาถักเปียได้ด้วยนะ นั่นก็คือนี่เลยครับเป็นตุ๊กตาลาพันเซลเกาหลีนั่นเอง อาจจะพูดไม่ได้เต็มปากว่าเป็นลาพันเซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะบอกไปได้เลยครับว่าผมของน้องเนี่ยยาวเหมือนราพันเซลตุ๊กตานั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Vitality Cute Lady มีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบให้สะสมกันนะครับเด็กๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail กันก่อนดีกว่าครับสำหรับ detail ภายในกล่องเนี่ย ตัวน้องเองจะเป็นตุ๊กตานะครับหน้าเกาหลีเนาะตาลูกแก้วสามมิติครับแล้วก็ที่สำคัญสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะมีต่างหูให้ด้วยเป็นต่างหู เพชรของบาร์บี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ผมของน้องเนี่ยก็จะเป็นผมที่ ถักมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นงานข้อต่อด้วยข้อต่อนะครับแขนข้อต่อขาสามารถหักแขนหักขาได้ทำให้สามารถโพสท่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับในด้านของชุดก็จะเป็นชุดประจำตัวของน้องเลยมีรองเท้าให้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบที่หนึ่งนะสำหรับ Vitality Q Lady นะครับ ขนาดความสูงเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลยครับเด็กๆ ต่อไปแบบที่สองนะ อันนี้จะเป็นแบบที่สองครับจะมาในแนวของ Punk Girl นิดนึงเพราะว่าอะไรอ่ะดูชุดซะก่อนชาวร็อกไหม นะเป็นชุดแขนกุดครับแขนสั้นแล้วก็เป็นกางเกงยีน สกรีนลายสวยนะพี่ดุกว่าหายากนะสำหรับตุ๊กตากล่องๆที่เป็นกางเกงยีนนะเป็นผ้าลักษณะเป็นผ้าแบบผ้าลายยีน น่ารักมากนะรุ่นนี้ นี่แบบที่สองนะครับ ใครชอบแบบสาวแนวร็อกๆนิดนึงต้องเป็นรุ่นนี้เลย ต่อไปครับ รุ่นนี้ นี่จะมาในแนว ชุดทางการนิดนึงนะครับจะเป็นชุดออกชุดสีเงินเงิน เนาะ นี่นะครับ แล้วก็น้องเป็นข้อต่อเช่นกันเลย สำหรับ Vitality Q Lady นะครับราคาพิเศษเลยเพียงกล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับข้อดีของน้องคือผมยาวสวยครับเป็นงานข้อต่อทั้งตัวแล้วก็เป็นตาลูกแก้วสามมิติด้วยเพียงกล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับเด็กๆนะมีสามแบบนะครับมือถือไม่พอถือทีละสองแล้วกันนะครับอ่ะถือทีละสองเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะเพิ่งมาใหม่ด้วย และมีอีกรุ่นหนึ่งเช่นกันครับที่เป็น บาร์บี้ลาพันเซลเกาหลีนะครับก็คือจะเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับรุ่นเมื่อสักครู่นี้เลยเพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่ตัวแพ็กเกจนะครับตัวกล่องเนี่ยจะแตกต่างกันแล้วก็ในส่วนของชุดนะครับชุดของรุ่นนี้จะเป็นลักษณะของงานเดรสนะครับเป็นเดรสสั้นแล้วก็มีโบติดให้ด้วย เป็นงานข้อต่อเหมือนกันเลยครับตาลูกแก้วสามมิติ นะอันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นแบบที่สองครับเด็กๆ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคากล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเช่นกันครับเด็กๆ ขนาดเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลย แต่ว่าผมยาวกว่ามาก แล้วก็ผมสวยด้วยนะ เป็นงานข้อต่อตาลูกแก้วครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถที่จะแอดไลน์ของทางร้านมาได้เลยนะครับ เด็กๆ ทาง ไอ ดี Line at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ ยู หรือทาง Facebook Fanpage ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ยังไงฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับสินค้าของทางร้าน NDA Shop ครับ ส่งจริงส่งไวต้องร้าน NDA Shop เท่านั้นนะจ๊ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ